สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ มาเด้อจ้า มื้อนี้กินข้าวมันไก่กันค่ะพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนค่ะ ทั้งใกล้ทั้งไกล ทั้งต่างประเทศ สปป.ลาว เมืองไทยเฮาสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้า มากินข้าวมันไก่นำยายต่อมจ้า น้ำซุปก็มีจ้าพี่น้อง แต่ยายต่อมบ่ได้เอามา <laughs> ยายต่อมกินแต่อันกับน้ำพริกซื่อๆ นี่แหละจ้า น้ำพริกก็อยู่ในถุงเนาะค่ะเนาะ บ่เอาน้ำซุปค่ะ กินแต่น้ำพริกกับข้าวมันไก่เนื้อไก่ก็พอแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ไม่ซดน้ำ บ่เว้าหลายยายห่าง มาตั้งกล้องกินกันเลยค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเนาะค่ะเนาะ พี่ๆ น้องๆ สุผู้สุคน พี่ป้าน้าอาจ้า ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่แวะมาติดตามมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ไปบ่ทั่วบ่ถึงเทื่อค่ะ มื้อใหม่ยายต่อมก็สิตามเอาข้าวต้มขนมไปฝากพี่ฝากน้องคือกันล่ะจ้า มาค่ะ มากินกันเลยค่ะพี่น้อง ตั้งกล้องกินกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ มาจ้าพี่น้อง กินกันเลยค่ะ อยากลองติดไมค์เบิ่ง ได้ยินบ่ อันไปคุมเฮ็ดจั่งใดก็คือจั่งบ่ นี่ล่ะพี่น้อง อันไมค์ยายต่อมก็ได้ อันจักสิเฮ็ดจั่งใด อันตั้งค่าแบบใดจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะ ยายต่อมก็บ่ฮู้คือกัน ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ลูกสาวเพิ่นสั่งมาให้ สาวสั่งมาให้ว่าอยากได้ ลูกสาวก็เลยสั่งให้ <laughs> สั่งมานอน ก็เฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง มาค่ะ มาแซ่บๆ นำยายต่อมเด้อค่ะพี่น้อง สุผู้สุคน ราดน้ำจิ้มจักหน่อยก่อนจ้า แต่น้ำจิ้มเพิ่นบ่หวานปานใด เป็นแบบออกลาวๆ ยายต่อมน่ะมักหวาน ก็ให้เปรี้ยวให้หวาน กินบ่มีส้อม แซ่บอยู่พี่น้อง สูตรไผสูตรมันเนาะ อันสูตรเพิ่นกินกับไก่กับเข้ากันอยู่ ยายต่อมบ่เฮ็ดกินจักเทื่ออยู่ สูตรของยายต่อมเนี่ย ก็อร่อยอยู่ กินลูกโดด กินลูกโดดพี่น้อง น้ำซุปขิง หอมห้วยเลยพี่น้อง ข้าวเหี่ยปาก พี่น้องสิมายามเพิ่นว่า ก็แม่นอีหลี โบราณเพิ่นว่าเนาะ กับหมาตอดดาก ดากตอดใส่ขี้ดิน พี่น้อง มันตอด ตอด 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 ตอดไปนะหมา มันก็แม่นคัก มีพี่น้องมายาม มื้อนี้บ่กินลูกโดด พักกระเพาะก่อน แป๊บเดียว 5 นาทีแล้วค่ะพี่น้อง ติดไมค์อย่างดี จักเข้าบ่เข้าบ่ ลืมเปิด ลืมเปิดไมค์ <laughs> ยายต่อมลืมเปิดไมค์ โอ้ เปิดอยู่ เจียวเจียว <laughs> เปิดไฟ แซ่บมากพี่น้อง พอแล้วก็คือพ่อแม่ พากลับบ้านมาหันจะมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ย้านอยู่บ้านผู้เดียวย้านอีกแล้ว โทรมามื้อนี้ จักสิว่าจั่งใด ผู้เฒ่าความจำเพิ่นสั้นแล้ว เฮ็ดจั่งใดก็ยังว่า เจ้ถามหาผู้ลงมาบัดนี้ ให้มานำเพิ่นเอา เพิ่นไปฮับก็ไปบ่ได้หรอก ไปวันหนึ่งหั่นเนาะ หาบ่ทัน ค่าน้ำมัน <laughs> น้ำมันใส่แพงๆ มันว่าบ่อยากให้แม่มา น้องก็อยู่หั่นอยู่ น้องชาย เรามาแล้วก็เที่ยวกลับคือจั่งเรามาโดนอีหลีอีหลอยเด้อพี่น้อง แล้วอายุ 80 ความจำลงสั้น แต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นก็บ่เป็นดอก แต่แม่ต้นลาวเป็นเนาะ มันก็คือกันแต่ละคน ยุง เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายต่อมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่แวะเข้ามาติดตามมารับชม ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้อยู่ดีมีสุขค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาได้อจ้าเด้อ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ ไปแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ